สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่กันที่งานฉลองใหญ่ลดเลือกได้ปี 3 ค่ะ ฉลองครบรอบ 19 ปีฮาร์ดแวร์เฮาส์และวันนี้เราก็อยู่กันที่ฮาร์ดแวร์เฮาส์สาขาบางนา คนเยอะมากเลยค่ะ บรรยากาศภายในงานนะคะ ตอนเราเดินเข้าไปต้องลงทะเบียนก่อนค่ะ และเราก็จะได้รับสติกเกอร์แบบนี้มา 1 ชุด 1 ท่านจะได้ 1 ชุดนะคะ ไม่จำกัดจำนวนคนค่ะ ก่อนที่เราจะพาไปดูว่าสติกเกอร์ที่ได้มาเนี่ย เราจะเอาไปเป็นส่วนลดได้ยังไง ขอแวะซื้อของ 1 บาทกันก่อนเลยค่ะ ชุลมุนกันมากเลยค่ะ ช่วงนี้หาเหรียญบาทแทบไม่ทัน เราก็ไปซื้อกับเขานะคะ 1 บาทก็เลือกได้ว่าเราจะเอาอะไรบ้าง ซึ่งเขาก็มีหลายอย่างให้เราเลือก แต่เราจะเอาถุงมือมาค่ะวันนี้ได้ถุงมือมา 2 คู่ 2 บาท และดูลุงจุดติดสิไปเอาอะไรมาเนี่ยยัดเต็มกระเป๋าเลย บรรยากาศภายในงานก็จะมีแดนเซอร์มาเต้นให้เราดูด้วยค่ะ ลุงจุตินี่ชอบใจมากเลย แรกๆก็ยืนดูสักพักขึ้นไปเต้นกับแดนเซอร์เฉยเลยค่ะ พามาดูสติกเกอร์ส่วนลดที่เราได้กันค่ะ สินค้าแต่ละตัวก็จะลดไม่เท่ากันค่ะ และถ้าเราอยากซื้อตัวไหนให้เอาสติกเกอร์ไปแปะได้เลย สินค้าบางอย่างนี่เขาลดสูงสุดถึง 80% เลยค่ะ ได้ซื้อเครื่องมือลดราคาเยอะๆแบบนี้นี่สวรรค์ของช่าง ช่างอย่างเราก็จะพลาดเครื่องมือช่างไม่ได้เลยค่ะ ชอบตัวไหนแปะสติกเกอร์ตัวที่เราชอบได้เลย แล้วคือเขาลดทุกแบรนด์เลยค่ะ ลดแหลกแจกจริงงานที่ทุกคนรอคอยต้องไปให้ได้ งานดีๆแบบนี้ห้ามพลาดเลยนะคะ ล็อกวันกันไว้ได้เลย ท่านใดอยู่ใกล้สาขาไหนไปสาขานั้นตามวันที่เราระบุไว้ได้เลยค่ะ 1 ปีจะมีครั้งเดียวเท่านั้น ไฮไลท์คือการประมูลสินค้าราคาเริ่มต้น 1 บาทเองค่ะ
ค่ะด้านหลังเท่าไหร่คะ10 บาทค่ะ
15 บาท
15 บาทเริ่มได้เลยค่ะ
20 บาทค่ะ มีใครให้มากกว่า20 บาทไหมคะ25
การประมูลดุเดือดมากค่ะทุกคน
1,200 นับสองค่ะ
นับสองแล้วค่ะ
ว่ามีใครเอาไหมพี่เอาไหมพอแล้วพอแล้ว1,200 นับสามยินดีด้วยค่ะ
แสดงความยินดีด้วยค่ะ
ช่างฝ้ายของเราได้ไปอีกแล้วนะคะ
ใดๆก็คือเหล่าอินฟูที่ไปอ่ะได้ของติดไม้ติดมือกลับไปกันทุกคน เป็นการประมูลที่สนุกมากไม่มีใครยอมใครเลยค่ะ ตอนมาก็ไม่คิดว่าจะได้ของกลับไปเยอะขนาดนี้ค่ะ เป็นของ rare item เลยนะคะ กระติกน้ำลายมิลวอกกี้อันเนี้ยไม่มีขายแน่นอน มันจะมีแค่สาขาละ1ใบเท่านั้นค่ะ ที่เขาจะเอามาให้เราประมูล และ FC ท่านไหนที่เข้ามาขอถ่ายรูปกับช่างฝ้ายนะคะ เราก็จะแจกกระเป๋า 3M พร้อมเสื้อไปเลย บรรยากาศภายนอกจะมีบูธแสดงสินค้าแบรนด์ต่างๆ ให้เราได้ทดสอบทดลองใช้งานจริงด้วยค่ะ ยังไม่พอเท่านี้นะคะ กิจกรรมดีๆของเขาเนี่ยเราสามารถเอาใบเสร็จที่เราซื้อของในฮาร์ดแวร์เฮาส์มารับสิทธิ์หมุนวงล้อรับรางวัลกันไปจุกๆเลย และดูรางวัลที่เราหมุนได้ดีได้เสื้อได้อะไรเยอะแยะไปหมดเลยอะคุ้มกว่านี้ไม่มีแล้วแหละ ใครที่ชอบของแจกของแถมนะงานนี้ห้ามพลาดคำเตือนรถเก๋งไปอาจจะไม่พอใส่ให้เอารถกระบะไปนะคะ ล็อกวันไว้ตามนี้ได้เลยแล้วมาเจอกันค่ะ